อัปเดตไร่ข้าวโพดพี่น้อง หนึ่งอาทิตย์เด้อ สามอาทิตย์เนี่ยพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วยายปามาถ่ายยังต้นเล็กๆเลย นะอาทิตย์นี้สูงลิบละ โตไวมาก พี่น้อง ไร่ข้าวโพด ต้นสูงไวจัง นะ ยาวไปนู่น เดินไปถ่ายไปเนี่ยพี่น้อง คุยไป เขาจะได้ว่าเราไม่ผิด เราไม่ได้มายืนถ่ายรูปนะคะเมื่อกี้เปิดไอ้ อะไรนะไฟไอ้นั่นไว้นะคะ แต่ว่า เลยปิดไว้นะคะเพราะเห็นมีบ้านฝั่งตรงข้ามเขายืนมองยายปาอยู่นะไม่รู้เขายืนมองอะไรนะคะ เขาจะมือยืนมองว่าเรา ถ่ายไร่ข้าวโพดเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ